สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมบันไดเจ้าซูเปอร์เกตกันหน่อยครับ อยู่ที่อูป๊อกกันช่าง ไปเดี๋ยวพาไปชมเสร็จหรือยัง โอ้โคมัสุ รุ่น โอ้ รุ่นโทเก โอ้โห รุ่นพาโทเกบุกเบิกด้วยนี่ โอ้ ตัวเดินฝั่งนี้เฟืองจะเป็นเฟืองจักรยาน โอ้ ปากคีบ นี่สบายเลยครับ มีร่ม กันแดด กันฝน นี่ยัง โอ้ เสร็จแล้ว โอ้ มันไม่หนักวะนี่
โอ้หนักเลยพี่
ฮะ จะยกไหวไหมเนี่ย
ไหวครับแต่หนักก็หนักอยู่แต่ไหวอยู่แล้วครับ
บอก
ไม่ต้องใส่ตะแกรงก็ขึ้นได้ทีขนาดนี้ ดีกว่าที่เขาทำบันไดพับกันอีก
ใช่ไหม อันนี้หนาเท่าไหร่เนี่ย
2 มิล 3 มิล 2
เนี่ยนะ
หนาเท่าตัวนี้แหละไม่นั้น ไม่ความหนาเท่ากัน
อ๋อเท่าตัวนี้
แต่หน้าเหล็กต่างกันเพราะว่ามันจะเบากว่า3 นิ้วขึ้น แต่ทีขนาดนี้จริงๆใส่แค่กันลื่นมันขึ้นได้แล้ว
แบบนี้อ่ะ
ใส่แค่เหล็กกันลื่นก็
ติดเป็ดนี่นะ
ได้ครับหรือไม่ก็ใส่ไอ้เหล็กเหลี่ยมนั่นน่ะไอ้เหล็กกันลื่นแบบที่นี่ก็ได้แล้ว
อ๋อ แต่ผมสักใส่ตะแกรงมันสวยกว่า
ใช่ครับนั่นแหละชอบครับ
เนาะ ครับ
แต่ว่าไปขึ้นแท็กเหล็ก มันก็จะอาจจะลื่นนิดนึงแต่เพราะว่า
ตะแกรงนะ
ลื่นอยู่นะ
ลื่นไหม
ลื่นครับแต่มันไปดีตรงไปขึ้นล้อยาง
เออ นั่นแหละ
ตรงนั้นน่ะแล้วก็ไม่เกี่ยวคูโบต้ารถไถก็ดี
ไม่ แท็กเหล็กอย่างแมคโครอ่ะไม่ได้ชักออกมาอยู่แล้ว ชักแค่รถเล็ก
ไม่ชักก็ได้เผื่อบางคันตัวเดินไม่ดีไม่อยากค้ำก็ได้
ๆอ๋อ
แล้วแต่พี่ครับ
เนาะ
เพราะว่าถ้าเหล็กขนาดนี้ยังไงก็ได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไง
ครับ
ตะแกรงมันก็ดีสำหรับล้อยางเลย
เออใช่เนาะเออ
มันไม่ลื่นไม่เล่นเลยแต่พอล้อยางมาเจอ ไปเจอไอ้เหล็กแบบนี้ก็บางทีก็ยังลื่นอยู่นี่ พวกมาเลื่อนขั้นบันไดพวกเวลาขึ้นรถหกล้อมันก็จะฟรีๆอยู่แต่ถ้าตะแกรงจะไม่ค่อยฟรี
อืม อืม อ๋อ นี่ slope ลงแล้ว
ครับ
ตอนนี้ใส่
แต่ยังไม่ได้ไล่เชือกเพราะว่ารอไฟก่อน
ช่องนี้มันก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ใช่ไหม
คร่าวๆประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวรอตะแกรงรออะไรก่อนพี่เพราะว่าตัวล็อกด้วย
อ๋อ โอ้ นี่ข้างล่างที่ตัดนี่เสริมมาให้แล้ว ใส่มาให้แล้วครับ รอไฟ 10 เซนนี่ ถึงไหมสไลด์นี่ 11 บอก โอ้ ต้องสั่งไฟมาใหม่แล้วงั้นนะ ผมสั่งแค่อันเล็กเองนี่ กลมๆนี่ วงรีแค่นี้เอง โอ้มันต้องเป็นสี่เหลี่ยมด้วยนี่ได้สี่เหลี่ยมมาใหญ่ใหญ่หน่อยจะได้สวยหน่อย โอ้ เสียงอะไรอ่ะ โอ้ ตอนนี้ ได้ยินแต่เสียงฟ้าร้องก็หลอนหมดแล้ว <laughs> เอาแล้วตรงนี้ตัดเพื่ออะไรอ่ะ ฮะ ตรงนี้เพื่ออะไร เนี่ย นะยัง ตรงนี้ตัดเพื่ออะไรนี่ ไอสี่เหลี่ยมนี่แม่
อ๋อ ตัดไปนี่ออกตัดกระดูกตรงนี้ออกมันตัดยากเลยลอกหมดเลยผมจะเอามาแปะคืน
ฮะ อ๋อตัดเอาไอ้กระดูกล่างเนี่ยนะ
ใช่ครับมันเอา
อ๋อมันตัดออกยาก
ตัดออกยาก
ก็เลยต้องเป็ดตัดตรงนี้ออก
ทีนี้เดี๋ยวจะเชื่อมอัดแล้วก็
อ๋อผมก็นึกว่าจะทำอะไรเนี่ย งง
นี่เลยจะใส่แบบนี้มันตัดยากผมเลย เชือดออกเลยเดี๋ยวก็แปะ
อันนี้ก็เหลือแค่ไฟเองเนาะ
สวยเหมือนเดิม
เราแค่เอาไฟมาให้ เสร็จแล้วครับประมาณนี้ เอ๊ะเราจะขึ้น200มัน จะแข็งแรงไหมเนี่ย เนาะ พี่มันจะแข็งแรงไหมถ้าขึ้น200อ่ะ เพราะว่าเราตัดตัวนี้ออกแล้วเนี่ย ตรงนี้ เนี่ยเราตัดออกแล้วเนี่ย ขึ้น200มันจะ ยุบไหมตรงเนี้ย โอ้แต่เขาลองให้อยู่นะ อ๋อเขาใส่ตรงนี้ให้อยู่ ไม่น่ายุบครับเพราะว่าใส่ตรงนี้ให้อยู่นี่ เหล็กฉากเอ้ยเหล็กไอ เหล็กราง ใส่เหล็กรางให้อยู่ ไม่น่าจะยุบครับ นี่ เพราะจริงๆตรงนี้มันแข็งแรงมากเลยเนี่ยไอ้ที่ตัดออกเนี่ยดูอย่างหนาเลยครับ เนี่ย นี่ แต่ตรงนี้เขาก็เสริมตัวนี้ให้แล้ว นี่
ผมอยากไปถ่ายที่เขา
มานี่
เพราะว่า ถ้า ปิดหน้าผม
อยู่ไหมนี่
มันเป็นคนป่า
มันจะเหยียบมันจะกดตรงนี้แหละ200น้ำหนัก กดนี่ เนี่ยมันจะกดนี่แหละ ตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมใช่ไหม
ยังพี่เพราะว่าเดี๋ยวรอดูบนไอ รอทำตัวล็อกเสร็จก่อนเพราะว่าไม่แน่อาจจะเพิ่ม มาเป็นไอ ไอ้นั่นมันอะไรอะ4 นิ้วหรือ5 นิ้วแหละอันนี้มันแบนตัด3 นิ้วเดี๋ยวดูก่อนเพราะใจก็อยากให้ช่องมัน เล็กที่สุดหมายถึงว่าพื้นที่ตรงเนี้ยให้มันเล็กกว่านี้ช่องมันไม่ดูห่าง
อ๋อไอช่องนี้นะ
แต่ต้องมาคำนวณ
ช่องเนี้ยนะ
ใช่เรื่องหัวบันไดไอ้ช่องนี้มันก็ประมาณนี้แหละแต่ตัวนี้มันอาจจะ
เออ
เพิ่มมาได้อีกนิดนึง
อ๋อเพิ่มมานี่นะ
เดี๋ยวดูตัวล็อกบันไดรอตะแกรงรออะไรอีกทีก็ได้
อืม
ก็เลยยังไม่เชื่อมก็เลยเว้นไว้ก่อน
อ๋อ
จริงๆมันเชื่อมตัวนี้มันก็เชื่อมแป๊บเดียวแต่ยังไม่ได้เชื่อมเพราะว่ารอดูก่อน
ครับ อืม
แล้วก็อันนี้เรื่องไฟก็ยังไม่กล้าเชื่อมเดี๋ยวรอทำตัวยึดไฟก่อน
อืม
เพราะว่าต้องเอาไฟหลบเข้าในไง
อ๋อ
แต่ถ้าจะไว้นอกเลยมันก็ง่ายแหละแต่ผมว่ามันแตก
ต้องเอาเข้าข้างใน แตกเวลาเราถอย
ใช่เพราะว่าแมคโครบางคน พอมาปุ๊บปล่อยลูกลงเลยเนาะมันก็โดนหรือไปถอยชนไม้ชนเหล็ก
เออ ใช่ใช่
ก็เลยว่าจะซ่อนเข้าใน แต่ซ่อนเข้าในก็ต้องมาดูจุดยึดอีกว่าจะยึดจุดไหนยังไงมันจะ
ลุบเข้าในนิดหน่อยเนาะ
ว่าจะยึดตรงไหนได้ไงเพราะว่า ถ้าเจาะฝังเกลียวตรงนี้ก็จะติด พวกรางเดี๋ยวดูว่ารางมัน จะฝังตรงไหนได้บ้าง
เจาะนี่เลยเนี่ย
ใช่ครับนั่นแหละรอดูไปแหละว่ามันยึดแบบไหนได้บ้าง
เนาะ
เดี๋ยวเอามายึดดู
แต่เนี่ยตรงเนี้ย กลัวรับน้ำหนักนั้นเนี่ย
รับครับ
200อ่ะเนาะ
อ๋อได้ครับเพราะว่าสุด200มันเหยียบอยู่นี่ไง
ใช่ เนี่ยช่วงนี้แหละ
มันไม่ได้มาเหยียบกลางอย่างนี้ไงมันไปเหยียบอยู่ตรงนี้ไปเพราะรถช่างนุที่ทำไปนั่นก็ขึ้น200เลย
อืม บ่ นี่โซ่มันจะอยู่ประ
แต่คันนี้ของพี่บนไดกว้างกว่าเขาหน่อย
มาณนี้แหละ
ส่วนมากเขาจะทำกันอยู่70
เหรอ อันนี้เท่าไหร่กว้างเท่าไหร่
ใช่ อันนี้ 75ครับกว้างกว่าเขาอยู่
75
เพราะว่า
อ๋อทำไมมันทำกว้างได้
คัสซีพี่มันแคบกว่าเขาครับ
อ๋อ
มันก็เลยได้บันไดกว้างกว่าเขาแต่ถ้าเป็นคัสซี87บันไดจะเหลืออยู่แค่60ปลายๆไม่เกิน 70คัสซี80 ครับ80หรือเปล่ายังไม่ได้วัดน่าจะ80โซ่
บ่ อันนี้คัสซี 80 อืม ได้บันไดกว้าง
80หรือ82ไม่ได้วัด แต่รู้แต่ว่ามันได้บันไดกว้าง แต่จริงถ้าทำไม่กว้างก็ได้ แต่มองประโยชน์มองเห็นประโยชน์ที่ว่าพี่จะไปใช้มันคุ้มค่ากว่า
เนาะ
เพราะว่าพี่ไปขึ้นรถเล็กได้
เออ
ถามว่าผมจะลักไก่ทำแค่นี้ก็ยังได้เลย
ขึ้นรถเล็กไม่ได้อีกใช่ไหม
ไม่ได้แต่มันง่ายผมประหยัดเหล็กแล้วก็ช่องนี้จะแข็งแรงมากขึ้นแต่ผมมองว่าอยากให้ใช้ประโยชน์ได้มากกว่านั้น
เออ เนาะ อ๋อ
ก็เลยทำแบบนี้ให้
ถ้าเราทำ เล็กไอ้นี่มันจะแข็งแรงกว่า
แต่มันมาเป็นโจทย์ของผมแล้วทีนี้ว่ามันต้องแข็งแข็งไง
เออ
แต่ก็สารอันนี้เพิ่มไว้ให้อยู่ นี่ตัวที่เขา
ครับ
แกไม่ได้ใส่มาให้
อืม
แล้วก็มาเพิ่มตัวนี้ หรือไม่แน่ก็จะเพิ่มกันลื่นตัวเล็กๆให้ตัวนึงให้มันเตี้ยกว่านี้หน่อยให้มันปรับระดับ
แล้วราคาถ้าทำนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ ที่ทำ
มันพูดยากเนาะเพราะว่าถ้าไม่ได้แก้หางเหมือนของพี่เลยอ่ะพูดได้เลยทำได้เลยแต่ว่าบางคันหางมันสั้นเนาะมันจะมามีค่าต่อ
พูดยาก อ่า ครับ
เพราะว่าโจทย์การทำบันได ต่อแบบเนี้ย
เนี่ย
โจทย์ของมันคือ ทำบันไดได้ยาวถึงแค่บางโคน
ครับ
ซึ่งบางคันมันมาสั้นๆเองมันมาแค่เมตรกว่า2
อ๋อใช่
เมตรมันจะทำใช่แล้วทำบันไดไปมันจะใช้ประโยชน์ได้ไหมล่ะ
บางคันอยู่แค่นี้เองเนาะ เนี่ย ทำไม่ได้ เออเออ
ก็เลยมันต้องมีการต่อท้ายอีกแล้วบางคันหักมากต้องมาดัดขึ้นหรือเปล่าหรือไม่เอา
มันต้องเอาง่ายมันต้องดูรถด้วย
ใช่ครับหรือถ่ายแต่รูปมาก็ได้แล้วก็โจทย์สเปคว่าคันนั้นเขาได้ขึ้น200อยู่ไหม
ถึงจะบอกราคาได้ อ่า
หรือหลักๆแล้วเขาเอาไปขึ้นอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แต่ถ้าเป็น6ล้อนี่ก็ถูกลงมาอีกใช่
คร่าวๆคร่าวๆแบบถ้าแบบของผมเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับโมมาเนี่ย นี่ทำแบบนี้เลยทำได้เลยเนี่ย
ก็ไม่เกิน35,000ครับ
ไม่เกิน35,000
ครับ
อืม
นี่คือ
ไม่เกิน35,000หมายถึงเนี่ย หรือว่าต้องมา
หมายถึง
ต่อด้วย
ไม่รวมต่อครับเฉพาะทำพวกชุดบันไดชุดรางนี่แหละพี่แล้วก็
อ๋อ
แต่ถ้าต่อด้วยก็แค่บวกเหล็กบวกของขึ้นมาครับ หรือถ้าแก้หางก็บวกขึ้นมาอีกครับ
อืม ครับ ถ้าแก้หางก็ต้องบวกมาอีก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ ตัวถังของรถด้วยว่าเขาไปขึ้นอะไรกันแน่
อ๋อ
แล้วตัวถังรถเป็น6ล้อหรือถ้าเป็น6ล้อมันก็ถูกเลยครับเพราะว่าสเปคของทุกอย่างมัน
ครับ หกล้อก็ทำได้
ได้ครับรถกระบะได้
อย่างพวกหกล้อขึ้นรถเกี่ยวคูโบต้าเนาะ
ได้ครับได้
สบายเลยเนาะ
มันเตี้ยอยู่แล้วครับ
ดึงมาสบายเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้พวกหกล้อยาง
มันก็จะเบากว่านี้ใช่
ไอ้ยาง825ขอบ16เนาะ
หรือรถกระบะก็ได้รถกระบะผมก็ทำไปตั้งหลายคันเลยเด็กกระบะท้ายลาดอ่ะ
เออ เออนี่ครับ
ที่ว่ามันยืดช่วงแล้วก็ทำบันไดโสด
อืม ครับ
แล้วก็ติดวิน ก็ติดวินแล้วก็ให้มันกระโดดมากขึ้น
เดี๋ยวให้ดูเบอร์โทรก่อนเดี๋ยวเผื่อลูกค้าอยากโทรมาสอบถามอยากเอามาทำครับนี่ครับ เบอร์นี้เลยนะครับ รถ10 ล้อ6ล้อรถกระบะเป็นเทรลเลอร์มาทำบันไดแบบนี้ได้นะครับ นี่
อืม
ทำแบบนี้มันแบบ คือมันแบบไม่ต้องใช้งบเยอะเนาะ
ใช่มันสะดวกด้วย
ใช้แบบยกเอาเลยครับสบายๆเลยไม่ต้องอะไรมากมาย
ทนด้วยนะ
ฮะ
มันใช้ทนด้วยแล้วมันไม่เกะกะเวลา
อืม ใช่
บางทีเราไปขนของยื่นมาแค่นี้โอ้โหต้องมาหาโซ่มัดบนไดต้องวุ่นวายเนาะแต่อย่างเงี้ยคือ
อืม
ไม่ต้องไปกังวลไง
ครับ
แล้วก็ผมเจอบางเคสบางทีระบบไฟฟ้าพวกปั๊มมีปัญหายกบันไดไม่ขึ้นครับ
เนาะ ใช่
แล้วบวกด้วยน้ำหนักด้วยถ้าอย่างนี้ก็จะเบากว่าบันไดสองพับ
อืม ถ้าทำพวกแบบพับน้ำหนักเพิ่ม
ก็เพิ่มครับแต่ก็
แล้วขับเนี่ยขับไม่ดีเลยโดด
หนักท้าย
ใช่มันหนักท้าย <laughs> ขนาดไม่มีหนักท้ายยังโดดเลย
แต่ว่าเขาจะได้เรื่อง ของเราก็จะชันของเขาหน่อยนึง
อืม
เพราะเราบันไดพับเดียว
ครับ
แต่พับมันยาวนะเพราะว่าพวกสองพับน่ะพับหนึ่งมันตกไม่70เอง
อืม ครับ
ก็คือรวมแล้วมันจะอยู่3เมตรกว่าสองพับหรือถ้าใครยาวสุดๆเลยก็รวมแล้วจะอยู่ประมาณ4เมตร24เมตร
ครับ อืม
พับละเมตรกว่าๆไม่เกินพับละ2เมตรเพราะมันได้แค่นั้นเองมันสูงครับ
อืม ครับ
สูงแล้วมันเก็บลำบาก ถ้าอย่างนี้เราก็พับหนึ่งแต่เรายาวกว่าเขานิดนึง
อืม
แต่ตัวนี้เป็นของอันนี้ได้กว้างกว่าเขา
เข้าท่า ครับ
ก็ประโยชน์ก็น่าจะมากกว่า
อันนี้ตอบโจทย์เลยนั่นเนี่ยแบบเนี้ยตอบโจทย์เลย
แต่ชันไหมมันก็แล้วแต่ตัวรถเนาะถ้าเรื่องชันไม่ชัน
ถึงเอามาทำเนี่ย ครับ
แต่ เราไม่ได้เราเน้นขึ้นแมคโครอยู่แล้ว
อืม
แค่นี้ผมว่าก็ไม่ได้ชันขนาดนั้นนะ
ครับ
ดีกว่าไปเสียเวลาหากองดินยิ่งหน้าฝนอันตรายด้วย
เนาะ
ใช่ครับไปลงเดี๋ยวรถติดอีก
อันนี้เสริมให้ด้วยนี่ นี่ ตัวนี้ใส่ให้เสริมให้เนาะ
กันตะแกรงสุด
ปกติตัวนี้ไม่มีเนาะ ตัวนี้ไม่มีนี่ไม่มี กันตะแกรงชุดเดี๋ยวพาไปดูตะแกรงครับ นี่ครับแบบประมาณนี้เลย อ๋อตัวนี้ไม่มีกลางเนาะ
ไม่ได้ใส่ครับเพราะว่า อันนี้มันสเปคมันขึ้นทั่วไปอ่ะ มันไม่ได้หลากหลายเหมือนรถพี่อ่ะและอย่างความกว้างก็แคบกว่านิดนึงคันนี้เพราะว่าคันนี้คัสซีมันกว้าง
เนี่ยอยู่ประมาณนี้เลยครับ นี่ อันนี้พูดถึงเรากลับเอาตัวนี้ขึ้นไปเหมือนกันไหม
ได้ครับได้
เหมือนกันไหม ถ้าเรากลับเอาตัวนี้ขึ้นไปนู่นอ่ะ มันเหมือนกันไหม
ก็ ก็เกาะก็ได้เหมือนกันเลยพี่เดี๋ยวกลับได้ครับได้แบบไหนก็ได้ครับ
มันจะเกาะกว่าไหม
ยังไงก็ได้อยู่ขนาดใส่แค่แผ่นตีนไก่แผ่นลายก็ยังช่วยได้นิดนึงเลย
นี่ประมาณนี้เลย นี่ขึ้นรถเกี่ยวสบายเลยเนาะ
ได้อยู่พี่ มันคันนี้มันเตี้ยหน่อย
ขึ้นสบายเลยเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ
รถพี่มันสูงนิดนึง <laughs> พี่มันกระบะสูงไม่พอเจอยางใหญ่อีกมัน
เนาะ
นิดนึง
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะรีวิวคันนี้หน่อย